อ่ะสวัสดีครับผมตั้มจากช่อง ATI Channel นะครับ วันนี้ผมจะมา เพิ่มแบตนะครับ เพิ่มแบตปืนฉีดน้ำนะครับ ปืนฉีดน้ำไฟฟ้า ช่วงนี้กำลังปีนี้กำลังมากันเลยครับ มากันเลย แต่ว่านี่ของลูกสาวผมเนาะก็ซื้อมาประมาณ สองร้อย กว่าบาทนะครับ แต่ว่าแบตที่แถมมาก็จะเป็นลูกนี้นะครับ ก็ ห้าร้อย มิลลิแอมป์ก็จะเล่นได้พักหนึ่งแหละ ก็เป็นชั่วโมงอยู่เลย แต่ถ้ากดต่อเนื่องก็ สิบ กว่านาที เพราะว่าเท่าที่วัดการกินไฟดูนะครับ ก็ถ้าไม่มีน้ำเนาะกดมันจะอยู่ที่ อ่า หกร้อยเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ก็ถ้ามัน ห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ กด ห้าร้อย มิลลิแอมป์เนาะ แบตลูกนี้ก็อยู่ได้เป็นชั่วโมงแหละ แต่ว่าพอเราใส่น้ำปุ๊บมากิน หนึ่งจุดสอง แอมป์ ก็เวลาก็ลดลงนะครับ ก็จะเพิ่ม อยากจะมาเพิ่มแบตให้มันนานขึ้นนะครับ ก็มาดูว่าจะทำวิธีไหนได้บ้างนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกันเลยว่า ที่ใส่ถ่านเป็นยังไงตรงนี้ อ่า มีสกรูตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่เสียบเนาะ แต่ช่องเนี่ยผมชอบใจไอ้รุ่นนี้มากนะครับ ว่าช่องใส่ถ่าน ไอ้ช่องใส่แบตเตอรี่นะครับ ใหญ่มาก ใหญ่กว่าตัวนี้อีกครับ ตัวนี้ไม่ ไม่รู้จะหาวิธียัดแบตยังไงเพิ่มขึ้นได้นะครับ แต่ผมรุ่นนี้ผมทำไปแล้วนะ แต่ แต่ไม่ได้ทำคลิปนะครับ ผมเอาแบต แปดร้อย มิลลิแอมป์มาใส่แทน ห้าร้อย เนาะ แล้วถอด ห้าร้อย ออกมาแล้วก็แกะดู อันนี้ของแบตเดิมของลูกนี้นะ หุ้มพลาสติกใหม่ อ่า ความจริงก็เป็นแบบนี้แหละ อันนี้ผมแกะมาหุ้มใหม่ <laughs> เปลือยวงจร แต่ก็หุ้ม อ่า พลาสติกแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นสีใส ก็จะเห็นวงจรแบบนี้นะครับ ใครได้ซื้อปืนฉีดน้ำพวกนี้มานะครับ ที่เป็นแบตอย่างเงี้ย อ่า หากาวมาปิดหัวท้ายด้วยนะครับ จะได้กันน้ำได้นะครับ แบตจะได้ น้ำจะได้ไม่เข้าในแบต ถ้าใส่เป็นสนิมเออ ยังพอแก้ได้นะครับ แต่ถ้าน้ำเข้าไปข้างในเนี่ยพังนะครับ ก็หากาวอุดหัวท้ายนะครับ นี่ผมทำหมดแล้ว หัวท้ายอัดกาวแล้วครับ ก็ใช้กาวร้อนหรือกาว อ่า ซิลิโคนอะไรก็ได้ครับที่กันน้ำนะครับ แต่ผมใช้กาวร้อน ตัวนี้อัดนะครับ โอเค แบตตัวนี้ผมก็เพิ่มละทำไปแล้วนะครับ หน้าตาจะ <laughs> เละๆหน่อยนะครับ แต่ว่าก็เพิ่มเป็น แปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ก็ราคาแบตก็เกิน ห้าสิบ ราคาของปืนนะครับ ปืนซื้อมาไอ้ตัวนี้น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ แบตก็ พาทำ <laughs> บี เอส คู่ด้วย บี เอส ตัวเดียว ตัดครับ จ่ายไฟให้ไม่ไหว ก็เลยใช้สองตัวจบ <laughs> เออครับ ก็นี่ประมาณนี้เลย เละๆนะครับ เน้นใช้งานเนาะ ก็นานขึ้นนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ถอดกล่องกันน้ำของเดิมออกนะครับ ก็ยังกันน้ำได้อยู่ แต่ถ้าจะใส่ลูกใหญ่มันใส่ได้นะครับ แต่ว่าต้องเอาที่กันน้ำออก แต่แค่นี้ก็พอแล้ว ถ้าที่ลองเล่นก็ชั่วโมงสองชั่วโมงได้สบาย ครับ ส่วนตัวนี้ผมเห็นช่องมันใหญ่ดี ก็จะมีวิธีแนะนำนะครับ ก็ทำ ทำแบตเหมือนแบตลูกนี้ก็ได้ ใส่ บี เอ็ม เอส ตัวนี้ แล้วก็หาเซลล์อันนี้มาใส่ นี่ เซลล์นี้หายากเหมือนกันนะ หนึ่งสี่หกห้าศูนย์ มันจะผอมกว่า หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ครับ เล็กเรียวยาวครับ ก็ขนาดเท่านี้เลย อันนี้เหมือนตัดสั้นลง ความจริงมี หนึ่งแปดห้าศูนย์ศูนย์ อีกท่อนหนึ่งครับ ก็สั้นเท่านี้ มีหลายขนาดนะครับให้เลือก ตัวนี้ก็จะได้ อ่า หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์แต่ว่าไม่อยากมาใช้ครับ ราคาค่อนข้างสูง อืม ร้อยกว่าบาท ก็ปืนมันสองร้อยเนาะ ก็เอาไว้ก่อน อันนี้ อันนี้แพงกว่าก้อนนี้ด้วยนะ ก้อนนี้ สามพัน มิลลิแอมป์เลย นี่เท่าที่ test อันนี้ test ก็เต็มเหมือนกัน อันนี้ หนึ่งพันสองร้อย ผมว่าจะเอาก้อนนี้มาทำอ่ะ มันใส่ได้พอดีเลย นี่ ช่องใส่ถ่านเหลือเฟือ มีสองแถวด้วย แต่ว่าเปลืองครับ ก็ไหนๆก็จะมีแบตเดิม แบตเก่า ถอดจากตัวปืนฉีดน้ำมีสองก้อนแล้วนะครับ ก็ผมก็จะใช้สองก้อนนี้เลย แล้วก็เป็นแนวทางด้วยว่าใครไม่อยากตัดต่อสายมากครับ ก็ถ้าเป็นรุ่นนี้นะ ช่องใหญ่ๆนี่ทำได้ทำได้ เออ ปืนตัวนี้ก็จะยิงจังหวะเป็นแบบนี้ อ่า ก็เป็นแบบประมาณนี้ครับ เสียงไม่ได้รัวมากครับ ตัวนี้จะรัวกว่า เอ่อ โอเค ประมาณนี้ครับ มา ก็ผมมีไอเดียอยู่เนาะ มันใส่ถ่านได้สองก้อนแบบนี้เลย ผมก็จะใส่มันแบบนี้แหละ <laughs> ไอเดียไม่มีอะไรมาก ผมก็จะยัดมันแบบนี้เลย ใส่ได้สองก้อน ใส่ไปมันอย่างนี้เลย นี่ เออ เพราะฉะนั้นผมก็จะมาตัดต่อสายของปืนฉีดน้ำ ฝั่งปืนฉีดน้ำเนาะ ให้มันรองรับแบตสองก้อนนี้ได้ ง่ายๆเลยก็หาหัวแบบนี้เพิ่มมาอีกอันนึง <laughs> นี่ได้แล้วสาย ก็อุปกรณ์เนาะ มีสายหัวเพิ่มมาอีก ดูด้วยครับว่าแถวตรงกันไหม ตรงครับผม มาแล้วก็มีหัวแรง ตัดหัวแรงก่อน หัวแรงดำ โอเค มีหัวแรงครับ แล้วก็ตะกั่ว แค่นี้เลย แล้วก็ทำเลยแล้วกันครับ ขับลงมาใกล้ๆหน่อย เริ่มจากการตัดสายของเดิม ตัดเลยครับ แล้วก็ปอกสาย ปอกสายนี่กลัวติดเหลืองเหลือเกินครับ เพราะว่าโดนมาแล้ว หาว่าอะไรนะ ความรุนแรง ผมห่างๆแล้วกัน ไม่ได้โดนนะ YouTube อย่าแบนผมล่ะ เฮ้ย เสียวจริงๆ อืม โอเค ปอกสาย แล้วก็ มาทางฝั่งนี้ มาปอกสาย อ่า ผมขอปอกหลบกล้องหน่อยนะครับ YouTube ชอบแยกแยะไม่ออก อ่า ตอนนี้ผมปอกสายอยู่นะ อ่า ปอกสายแบบนี้ เก็บไว้อีกฝั่งหนึ่งนะ โอเค เรียบร้อย ไม่ใช้แล้ว คัตเตอร์อันตรายมาก โอเค มา ดำ ดำ พันกับดำ แดง พันกับแดงนะครับ ง่ายๆเลย แต่ถ้าไม่มีตะกั่วเนี่ย พันอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ไปพันกับตรงนี้ นี่ แล้วก็เทปพัน ใช้ได้เหมือนกันครับ ใช้ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าผมก็ บัดกรีได้เนาะ ผมก็จะบัดกรีโอเค ประมาณนี้ มากลัวมา ไหลเคลือบสายไว้ นี่ประมาณนี้เลย แล้วก็มาตรงปืนนะครับ ตรงปืน ถ้าบัตรกีไม่ได้ก็พันสายไปได้เลยนะครับ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะใช้ อ่า ท่อหด เพื่อความเรียบร้อย สีดำกับสีแดง ท่อหดนี้เพื่อความสวยงามล้วนๆนะครับ ถ้าไม่มีก็เทปดำโอเค มา บัดกีเลย ใกล้สงกรานต์แล้วครับ จะได้เล่นได้นานๆนะครับ อ่า แล้วก็ก่อนที่จะเอาแบตมาต่อขนานกันนะครับ ให้ชาร์จไฟให้เต็ม เรียบร้อย ไม่งั้นจะเป็นการไถ่อีกแบตหนึ่งมันจะไหลไปอีกก้อนหนึ่งนะครับ แล้วถ้ากระแสมันโวลต์มันต่างกันมาก กระแสมันไหลกันแรงนะครับ มันก็แบตพังได้นะครับ งั้น บี เอ็ม เอส ก็ตัดนะ โอเค ติดแล้วนะครับ โอ้โห เกือบโดนขา แรงตก โอ้ย คลิปไม่ได้ตัดนะครับ ก็อาจจะยาวนิดนึง ก็ดูก็สคิปไปเรื่อยๆได้ <laughs> โอเค เรียบร้อยนะครับ เอาไฟแช็กเป่าก็ได้ครับ แต่ผมใช้ปืนลมร้อนแล้วกัน หาได้ตรงนี้ เรียบร้อย อ่า รับได้ อ่า รองรับได้สองก้อนแล้วนะครับ ก็ลองมาเสียบดูเลย ทำงานปกตินะครับ ผมได้ชาร์จแบตทั้งคู่เนาะ ว่าโวลต์เท่ากันละ อยู่ที่สี่โวลต์กว่าๆ เรียบร้อยอ่ะต่อขนานกันดูสิไฟแลบไหมไม่มีนะครับพอโวลต์เท่ากันแล้ว นี่ เล่นได้อีกเท่าตัว โอ้รู้สึกว่าแรงกว่าเดิมด้วย โวลต์ไม่ค่อยตก ครับที่เหลือก็เก็บสาย ช่องมันลึกมากรุ่นนี้ชอบตรงนี้ ช่องลึกมากๆนี่ หนึ่งก้อน ใส่ได้เหลือๆเลยก้อนยาวไอ้นี่ก็ใส่ได้เนาะไอ้ที่ อันนี้ก็ใส่ได้แต่ว่าเก็บไว้ใช้อย่างอื่นดีกว่าครับ เอาของที่มี เรียบร้อย เนี่ย โอเคแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ อัปเกรดเรียบร้อยนะครับเล่นได้ยาวๆอีกหนึ่งเท่าตัว ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามมานะครับว่าว่าคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนะครับก็จะหาอะไรทำ เป็นของนุ่มของเล่น มาเพิ่มครับช่วงนี้อาจจะตัวช่วงนี้มันช่วงสงกรานต์พอดีก็เลย ตามอ่า เทรนสักหน่อยนะครับตอนนี้ปืนไฟฟ้ากำลังมาเนาะปีที่แล้วก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ปีนี้ เห็นคนหากันเยอะเหลือเกินนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ สงกรานต์นี้ขอให้เล่นน้ำให้สนุกนะครับขับขี่ปลอดภัยนะครับสำหรับคนที่เดินทางครับผมสวัสดีครับ